สวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้พบกับผู้บ่าวไทบ้านอีสานใต้ตอนบนล่างนิดๆครับ
ตอนบนล่างนิดๆครับผม
วันนี้ชิมาย่างใส่ครับพี่น้อง
ย่างใส่ครับ
คุณใส่ครับพี่น้อง
เขาให้เปิดเมนูย่างใส่ครับมักใส่ย่างครับ
ใส่ครับพี่น้อง โอ้ใส่แก้วยั่วๆพี่น้อง
นี่แก่ยั่วๆ
เครื่องวันนี้ก็มีเครื่องปรุงครับวันนี้เครื่องปรุงก็
กระเทียมครับผม
กระเทียมครับ
นี่กระเทียมโอ้
กระเทียมครับพี่น้องกระเทียมครับ
ยกอะไร นี่กระเทียมครับผม
ชูรสครับพี่น้องชูรส นี่ครับชัดเจ๋วครับชูรส
รสดีครับ
รสดีครับรสดีสปอนเซอร์มากเลยครับเนี่ย
ใส่รสดีสักนิด
รสดีครับเนี่ย ต่อไปก็ซอสหอยครับ
ซอสหอยครับ
ซอสหอย
ซอสหอยพริกไทยครับ
แล้วก็พริกไทยครับ <laughs> แล้วก็ ซอสครับซอสฝาเขียวครับพี่น้องตาภูเขาครับ วันนี้ก็ชิมาตำกระเทียมครับตำครับ
แล้วใส่ไข่ครับสูตรนี้มีการใส่ไข่พร้อม
ใส่ไข่ฟองครับ
นี่ตำมักครับ แล้วไปเอาตั้งไว้นี่กลาง ได้หมดกลาง
ไม่สวยก็ได้เอาอะไรมาครับ
ตั้งเลยครับ
โอ้ มึงว่าแต่ยัง
มาเลยครับโอ้ไหนพ่อกิโล
มักเป็นปี
พี่น้อง
มักเป็นปีครับผม
ใส่
ปีหนึ่งกับว่าแล้ว
มันเป็นปียังอ
ใส่ชูรสครับ
ีกห้าเล่มกูยังกดดูเลย นั่นว่าแล้ว
ใส่ชูรสครับ รสดีครับอันนี้
โอ้เบา
ใส่รสดีครับรสดีสองช้อน
เอาหยอกล้างกองเงิน
ว่าถือดีครับที่เปิดได้ยังไงก็ได้ โอ้หันพอดีเลย
มันง่ายดีเลย
บ่แม่นซองหนาข่อย
ไปครับ สองช้อน
ไฟเปิดจาก สาก ไม่แปลตัวสามหันพอดีเลย
3 กิโล
โอ้ว่ามันอัน พ่อมาหาคุยไก่
เอาเคียงไปทีละธรรมชาติ
ไฟแง่ซ้ายแง่ขวา
ใส่ครับใส่ซอสหอยครับ3ช้อน
เลยเด้อ โลอะ โลดี5 เหลี่ยม
ข้างล่างครับ
ถุงมันแจกใส่เขียดต่างหากนี่เดี๋ยวกูไปเฮ็ดเอฟเฟกต์ให้
ใส่เลยครับใส่เลย
นั่งนี่
ปรุงไข่พร้อมดิ
อ๋อเดี๋ยวใส่หมูเดียว
โอ้ใส่หมูเดียว ครับ ใส่ครับสอนมาเนี่ยจะสอน
ใส่เลยครับ
บ่ต้องตวงดอกมึงคิดเอาจินตนาการ
เอาขวดมาเอาขวดพูมา
ใส่เลยครับใส่เลย
ขวดน้ำเอาไว้ยังขวดน้ำ
เยอะๆครับ ใส่เลย ใส่เลยครับ
เดี๋ยวแน่มัน หาขวดมาใส่อีพอ
ชูรสอีกครับชูรส
ครับ นี่กระเทียมครับผม
ถุงเจ้าไปใส่เขียด
ดี
กระเทียมครับ
รถก็ว่ารถดี
เอากระเทียมใส่ครับ
ใส่ชูรสครับชูรส
เอ้าสปอนเซอร์ดิ
ใส่เลยครับใส่เลย
ต้องเอาซับกันตัวเนาะ
ใส่เลยใส่เลยครับใส่เลย
หัวลานพอดีกู
มึงนี่ใส่ถือเคยวะเนาะ ครับพี่น้องครับ
ต่อไปครับ พี่น้อง ต่อไปคือ
ต้องงัดเอาเขียด ต้องเขียด
ครับผม
นี่พริกไทยใส่ทีหลังครับพี่น้อง
คุณอ่ะขวดคุกว่ะ
ใส่เลยครับ
ใส่ไปเลยครับ
ใส่ซอสครับพี่น้องใส่ซอส
มันสิว่าตายเลย
ใส่เลยครับใส่เลย
มันตัวใหญ่โพด
บ่พ่อครับบ่พ่อเมื่อกี้มันบ่พ่อครับใส่เข้าไป
อีก
ใส่อีกครับใส่อีก
ก็
บอกเลยคำเดียวไต่ถามหา
บ่ได้สิ
มันนี้นะพี่น้อง
ขวดมาใส่
เอาว่าน้ำตาลน่ะ
ลบลบลบเออ
พี่น้องลบครับ
มีไว้ใส่
ดับ
แค่นี้ครับ
เอากี่รอกับถุงดิ
ใส่ลงไปครับใส่ลงไป
ขวดไว้
วันนี้ครับพี่น้อง
ใส่กระเทียมลงไป
เพราะต้องถุงใส่เขียดนะ
โอ้ถุงเกี๊ยวผู้ใดเอาไว้
โอ้ยใส่นะครับวันนี้โอ้ยใส่ไปครับ
มีปาก
เออ
ขวด
พี่น้องครับ
นี่มันหลาดหนาเลย
หลาดกันว่า
วันนี้ครับ
จ้อวะ
โคตรกันให้มันเข้ากันครับพี่น้อง
เออลาดเนาะบ่แม่นห้วย
โคตรเลยครับ ยัดเข้าไปครับ ยับเข้าไปครับพี่น้อง
โอ้มึงเอามือใส่ถุงแกเนี่ยถุงแก
บ่ต้องครับพี่น้อง
เนี่ย
ใช้สดครับใช้สด
เอาถุงเอา
ใช้สดครับ
เอาเฮ็ดดีๆเอา
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ล้างมาเลย
ล้างแล้วแม่ล้างมือแล้วแม่ครับ
แม่นดีเมื่อวานคือย่างไปใส่อยู่
ล้างแล้วครับล้างแล้ว เอาไว้ครับ ให้มันเข้ากันครับพี่น้อง
โอ้เบิ่งดูดอกกับเบิ่งแบกขาวสองตัวหลัง นั่ง
เสร็จแล้ววันนี้ก็ รอต่อไปครับพี่น้อง
เอฟเฟกต์สองตัวหลังนี่
เอาขั้นอีกบ่
มือจะห้องช่วยกันตัวน้องไป
ไปต่อครับ
พี่บอก
เออ พริกไทยดิ
พี่ก็ได้แล้วพี่
แล้วก็ โรยพริกไทยครับพี่น้อง
เอา
มันบ่เด็ดสูงครับ
โรยพริกไทย ห้อยห้อยพริกไทย
ตาชูเดียว
โอ้ห้อยจากนะนอกกล้องเนาะ
แม่ครับนอกกล้อง
คันไป
พอครับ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  คันครับเลย
คันเองห้อยอีกจังไง
คันครับ
มึงอะขั้นไปกูดิห้อย
คันนี้ครับ
เทียบเลยนี่
ห้าเล่ม
เทียบใบ เทียบใบกับเทียบกี้ ย่างไข่ นี่พี่น้องที่เด็ดย่างไข่ ลงบักไง ก็เถามา
เอาไปแค่นี้ครับ
พริกไทยพริกไทยโรยครับ
โรยครับ โจโจ
ครับผมใส่ลงไปครับ
น้ำก่อน
ใส่ลงไป ขั้นดีๆเอากันนี่เลย
ลบ บ้าไปกระทะมา น้ำที่ไหลอยู่
เว่าพิษเว่าพิษเว่าถือครับทีมงาน
เอาละครับ
ทีมงานสายรั่วเว่ามวนหัวมวน
เฮ้ยจับใส่เลย
วันนี้ก็ติ
ใส่ครับ
ใส่เล็กครับวันนี้
จับใส่ จับใส่
เลี้ยงพันพัน พันก็ใส่ก่อนไหม
ขนมไม่
โอ้เงาครับพี่น้องเงาเงาดีครับนะใส่ครับ
น้ำโคกมันน้ำโคก
ใส่เงาวะครับพี่น้อง
น้ำส้มน้ำส้ม
เออกลมๆไหม เดี๋ยว
นี่แหละครับพี่น้อง
สายๆไหมวนสายๆไหม
มาครับพี่น้อง
นี่มันใส่
พูด เหนือวนสายๆไหม
บ้างนี่ซื้อ
เอ้ยเล่นไหม
เบี้ยดาที่ละ
เออวนสายๆดี
โอ้ยสายพี่น้อง
วนสายๆไหม
มาครับพี่น้อง
ใส่แบบวนสายๆไหม
อีก ขาดไปเลยเอ้า
โอ้
โอ้ครับพี่น้อง
ห้าเล่ม
น้ำเนี่ย
ห้าเล่มว่างยากันทั้งหลัง เออเปียกดาก
เดี๋ยวขาดไปทับกันไปเรื่อยๆ
นี่ครับพี่น้อง
สนี่ก่อนครับ
ตรงนี้ก่อนครับวันนี้
เออเปียกครับได้ของใหม่บ่
ใส่ ของไม้ครับ
ไม่คุย
สนับสนุนโดย บายการเหล็ก
บ้าน บายทำเสียบ
ก็ไปยี
เอา
ไอพี่จะลดเรื่อง
ดึง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
ดึงยังอยู่นี่
ไปเบิ้งตอนย่างครับมานี่ เดี๋ยวจะไปถ่ายตอนย่างให้เบิ้งครับ ว่ามันจะเป็นตาแสบปานใด
บูฮาลิม
สูตรนี้มันจะเป็นตาแสบปานใดนะครับ
เดี๋ยวกูกำกับเองนะมาได้หมด
เอาแล้ว
ไปครับไปครับ บ้านใบผ้าเบิงโมเมนผ้าซิม พูนนะครับ ไฟบักย่างแดง
อุ้ยออกกัดมัน
อันนี้ครับเฮียงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เขาเอิ้นว่าสายไปสายมา เรื่องสายเรื่องวนครับโอ้ไฟทางตายของเสียบตายอยู่
ตั้งกล้องไว้ว่า
ออกได้ไม่ออกได้
เนี่ยครับโอ้ย ขนาดยังมาสุกครับกันเนี่ยขนาดยังมาสุกยังเลี้ยงงามครับ แต่แม่นสุกมันสิเป็นแต่แสบด้วยมัน
ดึงอย่างไม่ต้องห่วง
นี่ละคุยที่ได้เมียงามครับ
เนี่ย เดี๋ยวมาจะเบิ่งตอนมันสุกครับมันนี่ โอ้หมู
โอเค
พ่อได้หมูอยู่ครับ
โอเคซิกาเลต
โอเคยังนี่
พ่อได้หมูครับพ่อได้หมูเออบุญอ่ะเอา เบิ่งตอนพริกครับมันนี่
เออ
มันสิเป็นจังได โอ้ย่างเป็นตาเสียบครับเป็นได้ล่ะครับผ่านไปโฆษณาไว้เป็นตาเสียบบ่
หาลิม
ยำดังกรอบกรอบ
เกลือไฟมันบ่ขึ้นแล้ว
เขาเอิ้นว่ากรอบดีครับแบบนี้
ไฟมันบ่ขึ้นแล้ว
กรอบนอกนุ่มในครับ
มันต้องอันนี้ก่อน
เดี๋ยวกินเท่าใส่เนี่ยมันได้กินบ่ได้
ดูว่า
นี่ครับ
ขาด
ในกลางนึงเดี๋ยวว่ามันย่อยมันย่อยแล้วมันไฟขึ้นเด้เอาขี้เถ้าตัวน้องใส่ไว้แม่คือยังย่างใส่กรอบ
มันต้อง เสียบในหันก่อนมาว่า
ต้นหนังเอา
กินข้าวแซ่บบ่เนาะ เออสุดยอด
นั่นว่าท่านได้เปิดบลูทูธอยู่เนาะ
เยี่ยอะไร
มาแล้ว
แสดงว่านี่เบ็ด
เบิ่งตอนครับมานี่
เปิดเบิ่งเอา เป็น
เอาขี้เถ้ามาใส่ ปูมันนี่ พานใหญ่มาตบได้กับพานหน่วย
ปิดไว้หีหมูอ่ะ
เออครับ
ย่างหีหมู
เพิ่นว่า ปูนครับ
โอ้คือไต่ไก่เด้อ
คุณว่าพวกฮีหมูมันถือใจคักเลยครับ
ทำไต่ไก่หมดเดี๋ยวนี้ ฮีหมูซ้ำกึนซ้ำกึน
เต้นสองคนดีแก้มมึงนะ
ตบใจ
โอ้ยท่าผมดิ
อย่างง้อครับ อันนี้เฮ็ดหยัง
ติ๊กต็อกครับติ๊กต็อก
อันนี้สิไปได้ติดต่อกันซั่นว่า
มึง มุย
โอ้ยพัดไง
ผู้ใดมาเฮ็ดเจ้าว่าหั่น
ไอ้โกกเรียนแม่มเร็ว
นั่นติมาเฮ็ดน่ะ
ไอ้พัดไงสรุปมือคนเต้นนะ
นี่ครับบ้านใหญ่สรุปครับบัดนี้
ครับสวัสดีครับมื้อหนึ่ง สิพาไปใส่เบ็ดเงี้ยเกียดมื้อน่ะ
เอ้ย มึงเตี้ย
จอพันเมตรนี่
ช่วงสิไป
ตัวน้ำนี่แท้มื้อน่ะ
เนี่ยยามไว้ก่อน
น้ำเลย
ไปหยังพ่องูบ่
หวานพ่อยยังก่อนเรียก
เฮ็ดงานบ่
บ่ แต่ว่า บ่ว่างสิเฮ็ดประตูบ้าน เป็นหยังเจ้าสิไปทางไหน
ครับติดตามตอนต่อไปครับบัดนี้ ตอนบ้านใหญ่ที่เอาเบ็ดไอ้เงี้ยเขียดครับบัดนี้
มองใด
ผู้สร้าง
เออ
เดี๋ยวตัวร่องเงี้ยไหมครับ
เอาแต่ตังค์เติมน้ำมันมา
จบครับ เบิดเกลี้ยงเลย